เลขจับคู่ เอาไปเลย3หางแค่นๆนะโอ้ยพอเซียนสองห้องคือใจแท้ค่ะเอาจังสิละวสันถือกระตือกูตือกระสร้างมันนะคะวัดกันไปเลยนะคะแต่พอมั่นใจว่างวดนี้บ่พลาดถ้าสันบ่กล้าปล่อยมา3หางดอกวสัน สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะคลิปนี้ก็ยังอยู่กับเซียนซองคือเก่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่เดิมด้วยนะคะหลังจากก่อนหน้านี้เนาะเซียนซองกะได้มานั่งถ่ายคลิปอยู่นี่ละนะคะนำเสนอแนวทางไปแล้วหนึ่งแนวทางก็คือแนวทางเลขรัฐบาลไทยชุดต่องวดนะคะของหนุ่มอุบลคนสิรินธรนะคะหรือว่าพ่อเซียนสิรินธรเนาะเข้ามาแล้ว6งวดติดพุ่นนะคุณพ่อคุณแม่จังใดผู้ใดที่ยังบ่เห็นคลิปเนาะฝากเข้าไปเบิ่งคลิปเข้าไปพิจารณาแนวทางในงวดนี้ของพ่อเพิ่นนำ งามนี่คือเก่าคุณพ่อคุณแม่ ที่เด็ดหนึ่งผ่านไปแล้วนะคะคลิปนี้ก็ที่เด็ดคือกัน แนวทางเลขรัฐบาลไทยชุดต่องวดนะคะของ พ่อเซียนสองห้องค่ะเซียนเลขเล่าอีกหนึ่งท่านเนาะหลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ พ่อ เว้าเต็มปากเลยคุณบอกคุณแม่ว่าถ้างวดนี้นะคะงวดที่ผ่านมางวดวันที่30ที่ผ่านมาเนาะ ถ้าเลขพ่อบ่เขาเลยนะคะพ่อจะเศร้าปล่อยแล้วแนวทางรัฐบาลไทยนี่ว่าสัตว์ แต่พ่อก็บ่ได้เศร้าปล่อยคุณพ่อคุณแม่เพราะว่านี่ เลขพ่อเซียนสองห้องเข้าโตวิ่งทั้งสองโตเลยคุณพ่อคุณแม่นี่ ให้แนวทางมาซ้ำนี่ล่ะ ให้เลขวิ่งมาสองโตนะคะเด่นพ่อๆกันว่าสั่น โอ้ยมาน้ำกันทั้งสี่ทั้งหา ถ้าผู้ใด ติดตามแนวทางของพ่อเซียนสองห้องเนาะเซียนซองจะย้ำทุกคลิป ทุกงวดนะคะที่เซียนซองมานำเสนอแนวทางของพ่อนะคะว่าที่เด็ดของพ่อเซียนสองห้องนี่ให้จับตามองนะคะเลขวิ่งพ่อดีๆ เข้าหลายงวดก่อนที่สิหลุดเมื่อกี้นะคุณพ่อคุณแม่เลขวิ่งของพ่อเนาะเข้ามาแล้ว8งวดติดนะคะเพิ่งมาหลุดงวดวันที่16เนาะงวดวันที่16ธันวาที่ผ่านมานะคะหลุดไปนะคะแล้วพ่อกะ ปล่อยมาอีกก็คืองวดวันที่30พ่อก็เลยบอกว่า ทางงวดวันที่30นี่ ถ้าแนวทางของพ่อยังบ่เข้าจะขอ เศร้าปล่อยเศร้าหายแล้วนะคะญาติ FC มาตามแล้วเสียเงินเสียทองเนาะแต่ว่าก็บ่ได้เศร้าคือจังที่เซียนซองบอกนี่ หลักฐานทนท่อนะคะเขาคักเขาแน่ทั้งสีทั้งหาเนาะคุณพ่อคุณแม่ บาดนี้ งวดนี้เซียนส่องได้มาแล้วบ่ได้มาบอกสู่ฟังซื่อๆนะคะ บอกได้เลยว่าโตเลขแบบน้อยมากนะคะ เลขเด่นนี่พ่อให้มาหลายโตอยู่นะคะ แต่ว่าโตจับคู่เกินไว้เลยละกัน3หางแค้นๆนะคะ คัดมาคัดเน้นพิเศษนะคะ เอาไป3หางกับพ่อเซียนซองวสันงวดนี้พ่อมันใจแห้งเติบนะคะ มันใจคักนะคะ คัดมาให้เลยตั้งแต่ตองวด เอา3หางแขนๆพ่อ เข้าแท้ๆงวดนี้วสันเด้พ่อว่าเอาจังไดกันมาถาเบิ่งกันเนาะ เว้าถึงนะคะ โตเด่นนะคะพ่อให้มาในงวดนี้นะคะ มี3โตคุณพ่อคุณแม่ แต่เซียนซองสังเกตแล้วนะคะ นี่พ่อบ่เคยปล่อยโตวิ่งนี่มา3โตจักเทียนะคะ เว้าย้อนไปอีกก่อนเลขเล่ามื้อวันศุกร์ที่ผ่านมา โตวิ่งพ่อก็ให้มา3โตคือกัน แล้วเซียนซองก็บ่เคยเห็นนะคะพ่อปล่อยเลขวิ่งมา3โตจักเทือนะคะ น่าจะเป็นสูตรใหม่เนาะ คุณพ่อคุณแม่เชื่อบ่เลขล่างวดวันศุกร์นะคะ โตวิ่งของพ่อน่ะ แตกทั้ง3โตเลยนะคะ โตเด่นที่ให้มา3โตนะ ให้เอียงเนาะ ให้7ให้6ให้5นะคะ เลขมันออก6 7 5บอกป๊าดแตกทั้ง3โตคิดเบิ่งดูบาดนี้ ถ้าผู้ใดเอาไปวิ่งนะคุณพ่อคุณแม่ สิได้ซ้ำใดหั่นนะเนาะอันนี้เว้าย้อนไปนะคะ ว่าเลขเล่ามือวันศุกร์นะคะแจ้งซองมาเห็น เลขไทยที่พ่อปล่อยในมือนี่ บังเอิญมีเลขเด่นเลขวิ่งนี่3โตคือกันนะคะเซียนซองก็เลยเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะหามันเป็นคือจังเลขเล่าสนดอก หาโตเด่นของพ่อ จับคู่3ตัวมาด้วยกัน3โตแตกสิว่าจังใดเนาะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะ จังใดกะ ในระหว่างที่เซียนซองเขียนตัวเลขให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งกะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคือเก่านะคะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะแฮงแชร์ไลค์แฮงไลค์ไลค์นะคะเซียนซองก็จะได้มีกำลังใจนะคะ เปิดการมองเห็นให้เซียนซองนำเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยนะคะของเซียนสองห้องนะคะ ที่ปล่อยออกมาในวันนี้ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะคะ เดี๋ยวขอเขียนก่อนเนาะเซียนสองห้อง งวด 17 ม.ค. 67 นะคะ ตัวเด่นนะคะที่ พ่อเซียนสองห้องปล่อยมานะคะ3ตัวที่เซียนสองบอกไปนะคะ งวดนี้ก็มี เลข 9 เลข 8 แล้วก็เลข 7 ค่ะ สวยงามบอกคุณพ่อคุณแม่ เป็นแต่คือสามโตแตกแท้ดิเซียนส่องก็เลยเว้าหนนะเนาะหามันเป็นจังเลขเล่าเนาะ เลขเด่นพ่อให้มา987พะนะ อุ้ยเฮ็ดจังใดดีล่ะเฮาบาดนี้เอาที่เด็ดยังบ่พอนะคะโตเด่นให้มา3โตนะคะ เลขจับคู่ เอาไปเลย อันนี้ชุดต้องงวดนะคะ3หางแค่นๆนะคะ มี91 81แล้วก็71ค่ะ ปล่อยมาซ้ำนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่91 81 71ว่าสั่น อุ้ยพอเซียนสองของคือใจแท้ค่ะปล่อยออกมา3หางเท่านี้เลยเอาจังสิละว่าสั่นถือกระตือกูถือกระสร้างมันนะคะวัดกันไปเลยนะคะแต่พอมั่นใจว่างวดนี้บ่พลาด ถ้าสันบ่กล้าปล่อยมา3หางดอกว่าสั่นเด้ ความมั่นใจนะคะเกินร้อยเกินพันเกินหมื่นเกินล้านผุนละคุณพ่อคุณแม่ นะบ้านนี่ นี่ซ้ำนี่นะคะ <laughs> สำหรับแนวทางนะคะที่พอเซียนสองห้องปล่อยออกมา คุณพ่อคุณแม่เจอบ่ปล่อยออกมาซ้ำนี่ยังมีฝากไม่เซียนซองบอก FC นำนะคะ ฝากบอกมาด้วยว่าใกล้ๆมือ พ่อจะมาฟันโตเด่นให้โตเดียวนะคะแล้ว3หางนี่ พ่อก็จะฟันให้หางเดียวแข็งๆอีกคือกันว่าสั่นป๊าด ให้มัน3หางยังสิมาฟันหางเดียวอยู่คุณพ่อคุณแม่บ่ธรรมดาอีหลีนะคะ เอา FC ก็ลองวิเคราะห์ลองพิจารณาเบิ่งนะคะถือว่าตัวเลข งามแล้วก็หน่อยแห้งนะคะผู้ใดมักก็ลองเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งคุณพ่อคุณแม่3คู่นี่เสี่ยง3มือเท่าละนะคะ ถ้าแมนนะคะคู่ใดฝันดีก็มาคอมเมนต์บอกเซียนซองน้ำแน่นะคะเพราะว่าเซียนซองมักอยู่เนาะ มักทั้ง91 81 71นี่ละนะคะแต่ถ้าสิถามมักแห้งๆนะคะมักไปที่81คุณพ่อคุณแม่ <laughs> ชอบส่วนตัวของเซียนซองเองนะคะอันนี้กะ FC กะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะเซียนซองกะบวกความคิดเห็นเจ้าของเข้าไปน้ำซื่อๆนะคะเว้าสู่กันฟังนะคะ เว้าถึงฝันนะคะเซียนซองยังว่าในฝันอยู่ตั้งแต่ตอนงวดมาคุณพ่อคุณแม่ฝันเรายังจำบ่ได้นะคะก็เลย บ่ทันได้มีอีหยังมาเว้าสู่ FC ฟังนะคะแต่งวดนี้เซียนซองอยากจะตาม เผยในคลิปนี้โลดอยากจะตามอัน36หั่นนะ36เฮ็ดเซียนซองเจ็บแสบมากนะคะงวดที่ผ่านมา แต่เซียนซองจะมักเป็นนะคะถ้าผู้ใดได้ติดตามเนาะ งวดที่ออก15แล้วงวดถัดมาออก14นะคุณพ่อคุณแม่ งวด15นะคะเซียนซองฝันได้14คักแน่นะคะว่าพอเซียนสุระบอก14 ซื้อบ่ได้ บ่ได้เสียเงินดอกงวดนั้นนะเพราะว่ามันอั้นนะคะเซียนส่องบ่มักนะคะก็เลยบ่ซื้อ แต่ก็บ่ได้ตามก็บ่คิดว่ามันจะมาออกงวดถัดมาคุณพ่อคุณแม่โอ้ยเหลียใจคักฟันในงวดนี้พุ่นไปออกงวดหน้าพุ่น ฟันในก้อนเลขสิออกโพดพ่อ งวดหนึ่งพุ่นนะโอ้ยก็เลยคิดว่างวดนี้ว่าจะตามเมืองกันนะ3663นี่คือเฮ็ดเจ็บแสบคักแถงวดที่ผ่านมา เดี๋ยวสิขอฝันอีกก่อนสิล่องไปเสี่ยงฝันอยู่36นี่สิเป็นจังใดนะ <laughs> เอ้าเว้าไล่ไกลห่างเว้าแนวอื่นปนกับคลิปพอเซียนสองของอาโชอีกจักรอบนึงนะคะตัวเลขไลน์นะคะ 5FC จดบ่ทันเขียนบ่ทันเนาะ เด่น 987 นะคะแล้วก็จับคู่มาก็มี 918171 นะคะตอนนี้ก็มีเสียงเพลงดังขึ้นบานเฮ็ดจังใดเส้นซองหยุดเว้าบ่ได้เลยคุณพ่อคุณแม่ย่านเพลงเขานะคะหยุดเว้าบ่ได้นะคะถ้าหยุดเว้าแล้วบัดนี้มีเสียงเพลงนะคะ สิติดลิขสิทธิ์เขาซะนี่อยู่นี่คือสิหาหยังมาเว้าซะสิฮอด10นาทีอ่ะชัดเจนแล้วนะคะเดี๋ยวเส้นซองจะฝ้าวปิดคลิปนะคะเดี๋ยวจะคลิปนี้จะลงบ่ได้เนาะอัดมาตั้งหลายนาทีแล้วนะคะเรียกตนเจ้าของแน่คือเป็นสีเนาะ <laughs> อ้าวจังไดกะ ถ่ายคลิปเนาะขอขอบคุณ FC นะคะทุกท่านทุกคนนะคะที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะคอยกดไลค์คอยกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปนี้นะคะที่จริงว่าอยากเว้ากันโดนๆนะคะคือสิไปต่อบ่ได้แล้วนะคะเพลงดังขึ้นดังขึ้นคุณพ่อคุณแม่จึงใดคลิปนี้เส้นซองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ